ก็มันเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็คนค่อนข้างเยอะค่ะ ก็จะได้เจอเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคนที่ติดตามเขาก็ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ถ่ายคลิปค่ะ
เออ
แต่ว่ามันก็แบบมันก็เขินๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยาก take attention ก็ทุกคนก็ทานข้าวทานอะไรต่อไปเถอะค่ะ ก็เขาก็มองเลยก็มีเรียกชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอถ่ายหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความจริงก็ไม่ได้ว่ายังไงอะค่ะ คือเหมือนทุกคนก็ค่อนข้างน่ารักกับเราด้วย ไม่ได้มารบกวนความเป็นส่วนตัวหรือตอนกินข้าวหรือตอนอะไรก็คือจะไม่มีอะค่ะ ก็เลยแบบโอเค
รู้สึกไงหลายคนตอนนั้นถ่ายบอก
เขาไม่ค่อยเหมือนชินกับการออกสื่ออะไรอย่างนี้ด้วยไงคะคือเบลก็อธิบายแหละค่ะ แต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรด้วยความที่เขาไม่ได้รู้จักวงการนี้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนกระแสจะอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ยก็ต้องปรับตัวนิดนึงค่ะ เห็นค่ะ แต่ว่าก็เหมือนคนอื่นส่งมาให้ดูอีกทีก็ตลกดีเดี๋ยวนี้แบบชาวเน็ต create อ่ะเขาก็บอกว่าก็ชาวเน็ตตลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ก็มี
ลุ้นอยู่
ก็เป็นแบบเหมือนของขวัญเขาเรียกว่าอะไรเหมือน เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นว่าเราเหมือนทำงานเยอะอะไรอย่างงี้เขาก็จะห่วงสุขภาพ
ของขวัญที่วิวให้กับตัววิวที่มาเป็นแฟนเราเนี่ยพิเศษ
มันเป็นคำถามอะไรกันเนี่ย ช่วยด้วย
งงแล้วนะเนี่ยคำถาม
เออก็งงก็ทุกคนก็เป็นของขวัญของเบลนั่นแหละค่ะ คนอยู่รอบตัวก็ทุกคนที่ทำให้เรามีความสุขเรายิ้มได้หรือแบบ happy อย่างเงี้ยก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นของขวัญก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไร ก็ happy แหละ แค่เขาเป็นเขาอย่างงี้ไง ก็โอเคแล้ว
แฟนเขาแต่เราฟินมาก
อ๋อ
สัตหีบใช่ไหม
อ๋อค่ะ ใช่ก็มีโอกาสไปทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกับครอบครัวคุณวิวนั่นแหละค่ะ
เออแต่คลิปออกมามีสองคนไงหวานหวาน
<laughs> ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ความจริงแล้ว
แฟนวิ
<laughs> ก็เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือก็มันเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็คนค่อนข้างเยอะค่ะ ก็จะได้เจอเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคนที่ติดตามเขาก็ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ถ่ายคลิปค่ะ
เออ หลายคนแซวว่าเป็นบอดี้การ์ดคุ้มกัน
โอ้ไม่หรอกไม่หรอกค่ะ ก็ปกติแหละเพราะว่าด้วยความที่เหมือนคนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลตลอดค่ะ
อย่างเวลาเดินอย่างเงี้ยแล้วคนแบบว่าให้ความสนใจมันรู้สึกไงมันเกรงไหมหรือว่ามันต้องแบบมือไม้ต้องอยู่ตรงไหน
ไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันก็แบบมันก็เขินๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยาก take attention ก็ทุกคนก็ทานข้าวทานอะไรต่อไปเถอะค่ะอะไรประมาณนี้
แสดงว่าเรารู้ใช่ไหมว่าคนที่ในร้านเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า
เขาก็มอง
ก็เขาก็มองเลยก็มีเรียกชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอถ่ายหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะไม
แล้วคุณวิว่เขาเขินไหม คะ
ก็ค่อนข้างเขาไม่ค่อยเหมือนชินกับการออกสื่ออะไรอย่างงี้ด้วยไงคะ
เขาว่าไงบ้างคะได้โดนแอดโดนถ่ายเยอะแยะลุงลาง
ความจริงก็ไม่ได้ว่ายังไงอะค่ะคือเหมือนทุกคนก็ค่อนข้างน่ารักกับเราด้วยไม่ได้มารบกวนความเป็นส่วนตัวหรือตอนกินข้าวหรือตอนอะไรก็คือจะไม่มีอะค่ะก็เลยแบบโอเค
เบลรู้สึกไงหลายคนพอจะถ่ายเขาบอกพี่เบลขอถ่ายหน่อยค่ะอย่างไปซาฟารีเวิลด์ก็ขอถ่ายหน่อยค่ะขอถ่ายหน่อยค่ะมันรู้สึกไงที่เขาให้พื้นที่เรา
คืออย่างล่าสุดเบลไปดูหมูเด้งอย่างเงี้ยคือทุกคนก็น่ารักมากคือเขาก็เห็นเบลนะแต่ก็เออเขาก็ถ่ายเองอะแบบเหมือนถ่าย candid อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ
ต้องคุยแบบวิวไหมให้แบบทำใจนิดนึงอะไรอย่างงี้
คือเบลก็อธิบายแหละค่ะแต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรด้วยความที่เขาไม่ได้รู้จักวงการนี้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนกระแสจะอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ยก็ต้องปรับตัวนิดหนึ่งค่ะ
อย่างช่วงเดือนที่แล้วที่เขาไปลงเรือยอชต์ไอ้ลงเรือเจ้าพระยาแล้วอุ้มหมา
อ๋อค่ะ
หลายคนก็เข้าไปเม้น ว่าเกิดเป็นเบลไม่ได้เกิดเป็นหมาแทนก็ได้ไหม
<chuckles>
เห็นใช่ไหมรูปนั้นน่ะ
เห็นค่ะแต่ว่าก็เหมือนคนอื่นส่งมาให้ดูอีกทีก็เออตลกดีเดี๋ยวนี้แบบชาวเน็ต create อะ <chuckles> ค่ะ
แล้วคุณวิวก็มียังไงบ้างกับ feedback กับเม้นนี้
ก็เขาก็บอกว่าเออก็ชาวเน็ตตลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นอืม อืม
อ่ะวันเกิดที่ผ่านมาค่ะ อ่ะยังไงคะดู
ค่ะ
อ่า คนเต็มอยู่เลย
ทำไมเหรอ
วันเกิด
วันเกิดที่ผ่านม
อ่า
วันเกิด
า
พิเศษกว่าทุกปีแน่นอน
พิเศษกว่าทุกปีในแง่ที่ว่าอยู่ประเทศไทยคือ
อ่า
ก่อนหน้าเนี้ยส่วนมากจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วชอบเที่ยวข้ามปีไงคะแบบฉลองปีใหม่ด้วยแต่ว่าปีนี้
ค่ะ
ตัดสินใจกลับมาแบบเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็มีปาร์ตีแบบเล็กๆเป็นหมูกระทะแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาก็ปาร์ตี birthday ด้วยคริสต์มาสด้วยปีใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านใช่ก็เป็นบรรยากาศแบบชิลๆไม่อะไรอยู่ที่บ้านค่ะ
รวบตึงเลย อืมอ่ะแล้วไง
วันเกิดปีนี้ก็คือมีของขวัญพิเศษ เป็นคนพิเศษอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อุ๊ย <chuckles> เออก็ เอ่อ <chuckles> ก็ใช่ก็ได้ <chuckles> ค่ะ
เออ
ระหว่างของขวัญที่เขาให้กับวิวอันไหนพิเศษกว่ากัน
กับอะไรนะ
ของขวัญที่วิวให้กับตัววิวที่มาเป็นแฟนเราอันไหนพิเศษกว่ากัน
มันเป็นคำถามอะไรกันเนี่ยช่วยด้วย <chuckles>
งงแล้วนะเนี่ย
เออ
คำถาม
ก็งงก็ทุกคนก็เป็นของขวัญของเบลนั่นแหละค่ะ อืมคนอยู่รอบตัวก็ทุกคนที่ทำให้เรามีความสุขเรายิ้มได้หรือแบบเออ happy อย่างเงี้ยก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นของขวัญ
ไอะอย่างเขาทำอะไรให้เรา
ค่ะ
happy บ้างคะ
อะไรนะ
เขาทำอะไรเรา happy บ้างคะเขาทำอะไรบ้างให้เรา happy ทุกอย่าง
ก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรก็ happy แหละ <chuckles> ค่ะ <chuckles> อะไรเหรอ อะไรก็แค่เขาเป็นเขาอย่างงี้ไงอืมก็โอเคแล้วค่ะ
เขามีให้ของขวัญเลยไหมคะ
มีค่ะก็มีอยู่ค่ะ อ้าวเงียบจัง
นิ้วไหนดีคะ
<chuckles> ก็มี
ลุ้นอยู่ว่าเขาให้
ก็เป็นแบบเหมือนของขวัญเขาเรียกว่าอะไรเหมือน เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าเราเหมือนทำงานเยอะอะไรอย่างงี้เขาก็จะห่วงสุขภาพอืมประมาณนั้น
อืม
No <chuckles> แม่ก็ ไหว้ เขามีให้ไหว้ใช่ มีนะเขามีให้ขอเรื่องความรัก <chuckles> ขอได้ทุกเรื่องนะคะที่นี่มาได้ค่ะ
ให้เบลนำไหว้ได้ไหมคะ
<chuckles> ไปเดี๋ยวเลิกสัมภาษณ์ค่ะไป <laughs> เดี๋ยวพาไป ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
เออ เห็นมีไป เยี่ยมญาติญาติคุณพ่อ
ใช่ค่ะก็ปีนี้เหมือนพาคุณแม่กลับอังกฤษค่ะก็ไปเยี่ยมญาติในรอบแบบนานมากที่ไม่ได้ไปค่ะก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาก็มีลูกมีหลานกันแล้วเราก็สดชื่นเลี้ยงหลานความจริงเป็นเหลนด้วยมั้ง <chuckles> ถ้านับตามศักดิ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อบอุ่นดีค่ะอืม
เป็นไงบ้างได้ไปเจอแบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ค่ะคือเหมือนไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างแบบสักพักหนึ่งเพราะว่าเรื่องติดเรื่องโควิดด้วยเดินทางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยความจริงก็กะว่าจะไปหลายปีแล้วค่ะทีนี้ก็ได้ไปก็ได้รับบรรยากาศดีๆอากาศสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไปชาร์จแบตอืม อืม
สุดท้ายแล้วเบลอวยพร
ตรุษจีนหน่อยค่ะ
ตรุษจีน
ค่ะก็ปีใหม่ด้วยแล้วก็ตรุษจีนด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะแข็งแรงแข็งแรงคิดอะไรสมหวังทุกๆอย่างนะคะขอให้เป็นปีที่ดีปังๆก็ประสบความสำเร็จในทุกประการเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ